กินกันมันคนจีนดีนะ
สวัสดีค่ะคุณพัทวันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ร้านหม่าล่า ชื่อร้านอะไร
<laughs>
อะไรนิยมเหม็น
หม่าล่าอะไรนะคะ
หม่าล่าอะไรนะคะ
168นิยม 168
นิยม 168
พิกัดนะคะอยู่กระทู้ค่ะโอมีให้เลือกเยอะมากเลยค่ะทุกคน เป็นระเบียบเรียบร้อยมากค่ะ
อยากกินทุกอย่างเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นผักค่ะ เธอ
ย่างค่ะ
ย่างเป็นเผ็ดระดับไหนคะเผ็ดน้อยเผ็ดกลางเผ็ดมาก
เอาเผ็ดเผ็ดน้อยก็ได้เผื่อเธออุ้ยเธอ
เผ็ดน้อยค่อยเพิ่มในนั้นเออเอาไปได้เอาทำเส้นกินกัน ตัว
เขาก็จะมีให้เราเลือกนะคะระดับความเผ็ดไม่เผ็ดเผ็ดน้อยเผ็ดปานกลางเผ็ดเผ็ดมากนะคะแล้วก็หลังจากที่เลือกเสร็จนะคะก็จะให้คิวมาแล้วก็พอได้คิวแล้วก็ ไปนั่งที่โต๊ะกันเลยค่ะ
ไปนั่งค่ะ
บรรยากาศในร้านก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ <laughs> นอกจากจะเป็นความเผ็ดที่เขามาให้เราแล้วเนี่ยตรงนี้ก็จะมีแบบเป็นน้ำจิ้มหรือ อยากได้ผงหม่าล่าเพิ่มก็จะมีอันนี้ นะคะ นี่ไหมพัดลม โอเค ก็จะประมาณนี้ค่ะ บริการตัวเองเลยค่ะพัดลม
ไม่มีฉันนะ
ไม่ได้ต้องมีสิคะเพราะว่า
นี่เห็นไหมคะร้านหม่าล่านี่มีน้ำมะพร้าวแบบนี้ด้วยกินได้ทั้งลูกเลยค่ะทั้งเนื้อทั้งน้ำ แล้วก็ในนี้มีน้ำด้วยนะมีน้ำอีก
อ๋อเขาเจาะจากด้านบนลงมาด้านล่างน้ำจะได้ไหลลง
ใช่ถูกแล้วเดี๋ยวรอเธอแบบว่า ดึงออกไหมเออฮ่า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 
อ่า
เธอยังถ่ายอยู่ใช่ไหม
<laughs> นายอะดึงเหรอ
เตรียมตู้ นะ
อ๋อ
เธอเห็นหรือเปล่าเธอเห็นหรือเปล่าเธอเห็นหรือเปล่า
เออ ไม่รู้ไม่รู้
ติดไหมติดไหม อี
โอ้ ไม่รู้ว่าต้องดึงออก อ๋อ
น่า
มันก็จะน้ำมะพร้าวมันก็จะไหลลงมา
ใช่ค่ะ ส่วนเนื้อเราก็เก็บไว้กินได้เลย
โอเค จัดไป
ไม่พี่อะไม่ใส่ แต่ถ้าแอนนี่น่าจะกินเผ็ด ว้าว
หน้าตาน่ากินมากเลยค่ะ
น่ากินไหมคะ พร้อมมากพร้อมมากพร้อมทาน ถ้าเผ็ดไม่พอเราก็มีผงมาล่าเพิ่มให้
อ
แล้วแต่ชอบืเผ็ดมากเผ็ดน้อย
ม
อืม
ไหนลองชิมสิคะโอ้ยพี่พัดพี่พัดดูนู่น
ชิมก่อนใช่ไหมคะ อันนี้ของโปรดค่ะเป็นตับ ว้าวเห็น
อันนี้นะคะ เมื่อกี้เราเลือกเผ็ดน้อยค่ะ เพราะว่ามีคนกินเผ็ดไม่ได้หนึ่งคนในที่นี้ <laughs> ถ้าเกิดใครต้องการเพิ่มความเผ็ดก็นี่เลยค่ะ ผงหม่าล่าค่ะ ผงชาค่ะทุกคน
กินแล้วชาไหม
กินแล้วชาค่ะ
ส้มหมกไข่หนึ่งนะครับทั้งหมด460ครับลูกค้าสแกนหรือเงินสดครับ
สแกนค่ะ